สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักของครูเฟิร์สทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูเฟิร์สในหน่วย ครอบครัวสุขสันต์เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเฟิร์สจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพของบุคคลในครอบครัวค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นเลยครูเฟิร์สมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมาฟังกันเลยค่ะ คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง อ่า เด็กๆ อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง อ่า ในเพลงนี้นะคะ เด็กๆว่ามันเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับอาชีพใช่ไหมคะ และมีอาชีพอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีคุณหมอ คุณตำรวจ ชาวนา แล้วก็ทหารใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างอาชีพนะคะ ที่ครูเฟิร์สนำมาให้เด็กๆ และเดี๋ยวครูเฟิร์สจะพาเด็กๆไปเรียนรู้อาชีพอื่นๆอีกค่ะ
ครูเฟิร์สนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆผ่านนิทานเรื่องญาติของหนูปิ่น พ่อของหนูปิ่นเป็นชาวสวนเจ้าของสวนส้ม แม่ของหนูปิ่นเป็นครู พ่อแม่และหนูปิ่นรู้จักคนมากมาย ลุงจ่าเป็นตำรวจจราจรอยู่ที่สี่แยก ลุงบุญเป็นพ่อค้าขายเนื้ออยู่ในตลาด ป้านิดเป็นแม่ค้ามีร้านใหญ่ขายขนมไทย อาหมอเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาล น้าฟ้าพยาบาลคนสวยฉีดยาเด็กไม่เจ็บเลย อาไม้เป็นทันตแพทย์ทำฟัน มือเบาใจดีเด็กไม่กลัว ถ้าหมาของหนูปิ่นไม่สบายต้องไปให้อาลบสัตวแพทย์รักษา อาธงเป็นบุรุษไปรษณีย์ทำหน้าที่ส่งจดหมาย เสียงดังฟังชัดต้องอาชัยทหารผู้กล้าหาญ ลุงตุ๊เป็นพนักงานทำงานที่สถานีรถไฟ ป้าหนูเป็นเจ้าของบริษัทรถเมล์ คนในชุมชนมีอาชีพต่างกัน อาชีพที่สุจริตจะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เมื่อสักครู่นะคะ ครูเฟิร์สก็พาเด็กๆไปเรียนรู้อาชีพต่างๆเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ มีตรงกับอาชีพคุณพ่อคุณแม่เด็กๆบ้างไหมคะ ถ้าตรงก็เพราะว่าอาชีพของคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆนะคะ ก็เป็นอาชีพที่ทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นคนทำค่ะ แต่ว่าถ้าอาชีพบางคนนะคะไม่ตรง ก็เพราะว่าอาชีพนั้นก็อาจจะเป็นคนส่วนน้อยที่ทำ แต่ล้วนเป็นอาชีพที่ทำให้ได้เงินขึ้นมา แล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริต มีเงินมีเงินมาให้เด็กๆได้เรียนหนังสือ มีเงินมาให้เด็กๆได้ซื้อของเล่น มีเงินมาให้เด็กๆได้กินอาหารอร่อยๆนะคะ หลังจากนี้นะคะ ครูเฟิร์สจะพาเด็กๆไปเล่นเกมสนุกๆค่ะ เด็กๆอยากเล่นหรือยังคะ ถ้าอยากเล่นแล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะ
เกม ภาพใดไม่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ ข้อที่สอง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ ข้อที่สาม ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ ข้อที่หกค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ ข้อที่แปด ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ ข้อที่เก้า ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เล่นเกมสนุกกันไหมคะเด็กๆ เด็กๆทายถูกตอบถูกกันไหมคะ อ่าใครตอบถูกเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้เล่นเกมกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทำการบ้านในแบบฝึกหัดอนุบาลสามนะคะ และในแบบเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กหน้าสิบและหน้าสิบเอ็ดค่ะ และวันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำสานสัมพันธ์หน่วยครอบครัวสุขสันต์ด้วยนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดค่ะ เอ๊ะแต่วันนี้เรามีนัดกันใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้เรามีนัดพูดคุยกันในไลน์เวลา สิบเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่มนะคะ เวลาเดิมเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ ก่อนจากการครูเฟิร์สมีเพลงมาให้เด็กๆหนึ่งเพลงค่ะ เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงเธอ ฉันนอนละเมอหัวใจไว้วัน จากกันไปเมื่อไรจะพบกัน พอถึงวันจันทร์เราก็พบกันใหม่ พบกันใหม่ สำหรับวันนี้ครูเฟิร์สต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย